โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับ ผมก็ได้ทำการ จะทำการเปลี่ยนล้อ อย่างที่ที่ผมเคยบอกไว้ก่อนคลิปหน้านี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะผมได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่ผมอ่ะคลิปผมที่ถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มันหายผมเลยต้องมาทำคลิปใหม่อีกทีหนึ่ง ก็เลยจะมาแนะนำใหม่ อีกรอบหนึ่ง ก็คือวันนี้ หลักๆคือผมจะทำการเปลี่ยนล้อ ใส่ล้อเข้าไปให้กับเจ้าคุณปู่ของผมนะครับ หรือรถคันเหลืองของผมนั่นแหละครับ ล้อเดิมของมัน ผม ผม ได้ถอดออกมาแล้ว ตอนนั้น โอเค อันนี้ล้อเดิมมัน นี่ล้อเดิมนะครับ ล้อของ ถ้าผม search ดูไม่ผิดนะ อันนี้มันเป็นล้อของซูเปอร์หรือซิลิก้าที่เป็นตัวเก่านะครับ อันนี้ล้อขอบสิบสาม หน้ากว้าง หน้ากว้างล้ออันนี้นะครับ เจ็ดนิ้ว อันนี้ขอบสิบสาม หน้ากว้างเจ็ดนิ้ว ผมไม่แน่ใจออฟเท่าไหร่นะ ออฟเซ็ตมัน เขาไม่ได้บอก เขาบอกแค่ว่าหน้ากว้างเท่าไหร่ น่าจะประมาณแบบ บวกสองหรือ ลบ ลบสองเนี่ยแหละครับ หรือลบแปดหรืออะไรประมาณนี้แหละนะ เพราะว่ามันใส่ ใส่กับเจ้าคุณปู่ อันนี้คือล้อหลัง มันจะหุบไปประมาณแบบครึ่งนิ้วอะ ฉีดเฉียดซุ้มเลย แล้วเขาก็ล้อเดิมนะครับ เขาก็ใส่ยางสองหนึ่งห้าห้าสิบสิบสามมา อันนี้ใส่มาแบบด้านหลังมองแล้วดูเต็มเลยอะ ผมชอบเลยอะ นี่ดู งานยาง นี่นะครับ ก็ใหญ่อยู่ อันนี้จะเป็น ล้อหน้าเดิมเขา อันเนี้ย อันเนี้ยล้อเดิมของ ของรุ่นมันเลยอันเนี้ยนะครับ เพราะว่าล้อเมื่อกี้เนี้ยนะครับ มันจะเป็น สี่รูร้อย แต่เหมือนเจ้าของเดิมเขาอะนะครับ ได้ทำการสไลด์รูนี้ออกไป เพื่อให้ใส่เป็นสี่รูร้อยสิบสี่ได้ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นสี่รูร้อยสิบสี่ แต่ไม่ใช่ มันคือสี่รูร้อยนะครับ แต่อันเนี้ยของเดิมมันเลย ติดรถแน่นอนอันเนี้ย อันนี้นะครับ อันนี้ก็ล้อขอบสิบสาม นี่ครับ หน้ากว้าง ห้านิ้วขอบสิบสาม นี่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ออฟเซ็ต อันเนี้ยเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นล้อเดิมเขา แต่ ผมได้ทำการเปลี่ยนยางไปตอนนั้นน่ะนะ ที่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมก็ใส่ยาง ใส่ยางหนึ่งเจ็ดห้าหกสิบสิบสาม ความสูงมันจะเท่ากับล้อหลังเลย เพราะว่าผมได้ได้วัด ได้วัดแก้มหน้าได้วัดแก้มยางแล้วนะครับ คือโดยรวมออกมาแล้วความสูงจะจะจะเท่ากับ ล้อหลัง ต่างกันนิดเดียวไม่เยอะดูดูไม่ออกแต่แต่ที่จะดูออกคือล้อหลังอะครับแก้มมันจะมันแก้มห้าสิบอะมันจะเล็กกว่าอันนี้แก้มหกสิบมันก็จะดูอ้วนกว่า มันก็เลยทำให้ดูทั้งหน้าดูใหญ่แต่จริงๆความสูงเท่ากัน มันก็จะดูแปลกๆนะครับในคลิปเก่าๆนะ อันนี้ก็คือล้อเดิมมันล้อหน้า ปึ๊บ ผมก็ได้ทำการสั่ง อันนี้มาปึ๊บ ปึ้งนี่เลยใหญ่เบ้อเฮิบเลยคันนี้ ใหญ่เลยอะ <laughs> ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าล้อเดิมมันจะสูงกว่าล้อเดิมประมาณนิ้วหนึ่ง เนี่ยนะครับ อันนี้คือล้อรองแชมป์ เอ็กซ์ อาร์ โฟร์ นี่นะครับมันก็จะเป็นฝาฝานี้ฝานี้ไม่ใช่ฝาพลาสติกนะมันจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมอะครับ นะ อันนี้ก็ครอบเดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมจะจะใส่สุดท้ายเลยเพราะว่ามันผมลองใส่แล้วมันใส่ยากมันแน่นมากจะถอดเข้าถอดออกไม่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 อยากถอดเข้าถอดออกก็รอให้แบบทุกอย่างมันเสร็จแล้วผมก็จะใส่นี้สุดท้ายเลย อันนี้เข้าครอบไปอย่างนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ อันนี้คือล้อขอบสิบสี่ ล้อขอบสิบสี่ หน้ากว้างแปดนิ้วนะครับ offset อันนี้คือลบสิบสาม อย่างนี้เลย offset คือลบสิบสามนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า สิบสี่ แต่ใจผมอ่ะอยากได้หนึ่งเก้าห้า สี่สิบห้า สิบสี่ แต่หาไม่ได้ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับ หรือว่าสองศูนย์ห้า สี่สิบหรืออะไรพวกนี้ที่ไซส์มันแบบ ไซส์ที่ผมอยากได้มันหายากหรือว่ามันอาจจะไม่มีแล้วเลยก็ได้ ผมก็เลย เจอนี้ ก็เลยทำการสั่งอันนี้มาก่อนใส่อันนี้ไปก่อน เนี่ยครับก็สั่งหนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า สิบสี่มาใส่ อันนี้นะครับล้อใหม่ อ้วนๆเลย นี่มันก็จะกว้างประมาณแบบคืบหนึ่ง มันก็จะดูความกว้างมันจะดูน้อยกว่ายางสองหนึ่งห้าที่ใส่มาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เออ นั่นหรอ นี่นะครับ สิบสี่ แปด นิ้ว off อี ที ลบสิบสาม โอเค นี่ อันนี้คือล้อใหม่ผมที่ผมจะทำการใส่เข้าไปในเจ้าคุณปู่นะครับ หรือคันเหลืองของผม แล้ว แต่มันก็ พอล้อมันใหญ่ขึ้นน่ะ ผมต้องทำการพับซุ้ม แต่ผม ก็ได้สั่งเครื่องมือมาเครื่องมือหนึ่ง เครื่องมือที่สำหรับพับซุ้มนะครับ อันนี้ เป็นเครื่องมือพับซุ้ม คือ มันก็เจอปัญหาอีกเหมือนกันที่ว่า เราเครื่องมือเนี้ย มันมันเหมือนว่าไม่ได้ทำให้สำหรับรถแบบเตี้ย เตี้ยมากๆนะครับ มันแค่ แค่แบบเหมือนแบบของเดิมแล้วก็ให้มัน ใส่ล้อเข้าไป คือ รถเตี้ยมากอ่ะ ช่วงล้ออ่ะ เวลาเปลี่ยนโช้คไปแล้วครับ ช่วงล้ออ่ะ มันจะลงมา น้อยกว่า ที่เขายังที่ยังเป็นโช้คเดิมหรือไม่ได้พวกแบบโหลดเยอะๆนะครับ พอ พอผมใส่เข้าไปอ่ะ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกตัวพับซุ้มอะหรือเรียก low fender นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าผิดก็อภัยด้วย คือผม คือพอเราใส่เข้าไปในซุ้มอย่างเงี้ยนะครับ มันใส่เข้าไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ แล้ว ไอ้ตัวตรงเนี้ย อย่างมันอยู่ไง อย่างเงี้ย มัน มันเลยเข้าไปที่ผมจะต้องพับอ่ะ ทีนี้ก็เกิดปัญหาอีกแล้วว่า จะแก้ปัญหายังไงกับไอ้ตัวนี้ที่จะสามารถที่จะทำให้ให้มันไปพับซุ้มได้ ผมมีช้อยให้เลือกสองช้อยนะครับ คือยืดยืดโช้คตัวเองลงมา เพื่อให้มันได้กับระยะตัวนี้ อีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือ ตัด ตัดอันนี้ออก ตัดให้มันสั้นลง แล้วก็ตัดด้านในนี้ ผมวัดระยะแล้ว ตัดออกไปเยอะอยู่ ปุ๊บ มันก็จะเตี้ยลงมา ผมก็เลยเลือกที่ว่าผมจะตัดดีกว่า แล้วสองก็คืออีกอันหนึ่งที่ผมอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือ ปืนร้อน ฮีทกัน เป่า ผมก็ซื้อมา ทำการ ติดตั้งกับเจ้าคุณปู่ของผม อันนี้ทั้งหมดก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รูปร่างหน้าตาเวลาใส่ล้อแล้ว มันเป็นยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็ มาดูว่าตอนที่ใส่ล้อไปแล้วอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ นี่ก็คือล้อหน้าผมนะ ล้อหน้านะครับ นี่ เต็มเต็มเลย อันนี้คือไม่ติดนะครับ <coughs> ดูเหมือนติดแต่ไม่ติด แต่ช่วงจัมโช้คมันมันจัมลงมาได้ไม่ มันไม่เยอะเพราะว่าโช้คมันก็แข็งอยู่นะ นี่ครับ จะล้นออกมานิดๆนะครับ อันนี้ออฟลบสิบสามนะ จะล้นมาประมาณเนี้ย อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ อันนี้ก็ไปดู ล้อหลังนะครับ ล้อหลัง โอเค ล้อหลังก็จะมันจะลงมาอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้คือผมยกแม่แรงไว้นะครับ ข้างนี้ไม่โดนแล้ว ข้างนี้โดนอยู่ เพราะว่าผมลองขับแล้วมันจะโดนอยู่แค่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องข้างนี้ผมยังไม่ได้ทำการพับซุ้มไป เดี๋ยวผมจะต้องพับ ก็คือใช้เครื่องมือตัวนั้นนะครับ ทำ อันนี้ก็โดยรวม นี่นะครับ ข้างหน้า โอเค เดี๋ยวผมจะ ให้ดูภายในที่ผมทำนะครับว่า ว่าตอนกลางวันดูแล้วมันจะชัดกว่า เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านั้นมันคือตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในที่ผมทำ นี่นะครับ ที่ผมทำไป ก็คือเปลี่ยนพวงมาลัยแล้วก็ใส่ ใส่เกวัต นี่ นี่ อันนี้ก็คือภายใน แล้วก็เบาะ นี่นะครับ นี่ ดูเลย ผมว่ามันมันเริ่มโอเคขึ้นแล้วภายในเริ่มเริ่มดูดิ คือตอนนี้คือผมว่าภายในมันเริ่มโอเคนะครับ เริ่มดู ดูดีขึ้น ไป เดี๋ยวเราทำการ พับซุ้ม กันดีกว่า ไป ก่อนที่เราจะทำการพับซุ้ม เราก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องเครื่องมืออันนี้ที่ผมบอกไว้นะ ผมต้องทำการตัดก่อน ตัดแล้วเดี๋ยวก็ต้องเจาะรูอันนี้ใหม่ ล็อกน็อตใหม่ เอาอันนี้ก่อน ทีนี้ก็ลงมือตัดได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้ทำการ ดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือรอไป ใช้ดูว่า สั้นยาวจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ประกอบเข้าไป โอเค ปรับ นี่ปรับองศา ว่าเราจะให้มันเงยหน้าแค่ไหน โอเคเนี่ยครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไงต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เครื่องมือเข้าไปแล้ว ระยะก็ได้พอดีนะ แต่ทุลักทุเลหน่อยเพราะมือใหม่ ผมเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคไหมนะ เป่านี่ก่อนนะครับ เพราะผมลองแล้วนะ มันมันจะติดอยู่แค่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้ ผมก็จะเน้น แค่แค่ช่วงนี้ แต่ก็จะต้องไล่ทั้งหมดเพื่อให้มันดูเท่ากันนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นรอยรอยรอยของอันเดิมอยู่แล้วนะ ที่ผมใส่ครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วผมยังไม่มีเครื่องมืออันนี้ ผมก็เลยใช้ ใช้ค้อนตี มันก็เลย บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวหน่อย เดี๋ยวคิดว่าท่านี้น่าจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้นะ โอเค ดันเข้าไปเลย เอาหมุนผิดทาง ไม่พอ ยังไม่พอ เก็บอันนี้ก่อนละกัน โอ้ เครื่องนี้เข้าใจยากมาก ผมบอกเลย